ตามกระแสหมอลำ กดติดตามนำแหน่เด้อ
สวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมหมอลำมันม่วนอยู่ในตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แอดก็จะนำข่าวสารในแวดวงการลูกทุ่งหมอลำมาฝากมาตอนแฟนคลับวันนี้ก็มีประเด็นเด็ดเนาะพี่น้องเป็นประเด็นเด็ดของหมอลำระเบียบวาทศิลป์เรื่องของการที่ถูกโจรปล้นเนาะพี่น้องครับปล้นทรัพย์สินอยู่หลังเวทีมาในคราบของแฟนคลับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาหมอลำระเบียบวาทศิลป์ได้มีโอกาสไปเล่นอยู่บ้านหนองตาดตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์กระทำการแสดงสอดแจ้งเนาะค่ะพี่น้องจนถึงเวลาเจียนใกล้จะสว่างก็มีโจรเนาะพี่น้องมาในอาคราบของแฟนคลับได้เข้ามาผู้เสียหายได้ออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนั่นก็คือคุณแพทพีรพัฒน์ใจความว่าจังซี่เนาะพี่น้องผมพลาดเองผมพลาดเองที่แขวนไว้ตรงนี้งานงิ้วโพนทองที่ผ่านมาผมเก็บกระเป๋าตัง เอฟ ซี ได้เลยส่งคืนเจ้าของตามที่อยู่บัตรประชาชนในนั้นมีบัตรต่างๆและเงินร้อยกว่าบาทคราวนี้กระเป๋าผมหายผมหวังว่าจะได้คืนแบบปาฏิหาริย์บ้างผมขอแค่บัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชนใบขับขี่นั้นคืนที่สำคัญคือกุญแจรถของผมส่วนเงินพันกว่าบาทคุณเอาไปเลยถ้าไม่ได้คืนผมขอให้มันเป็นการฟาดเคราะห์ผมเสียใจแต่ไม่โทษใครคราวหน้าผมจะรักษาไว้ให้ดีนั่นก็เป็นข้อความระบายใจเนาะพี่น้องอ่าของคุณแพทย์พิรพัฒน์ที่ได้สูญเสียทรัพย์สินเนาะที่เป็นเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันเนาะค่ะ ส่วนอีกหนึ่งท่านก็จะเป็นคุณแม่ณัฐนรินทร์พิธีกรปากหวานเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์คือกันเนาะค่ะใจความว่าดังนี้เนาะทำไมต้องทำกันขนาดนี้ขึ้นไปค้นรถบัสทุกคันเข้าขโมยของเต็นท์ศิลปินทั้ง ไอโฟน สิบสี่ Pro Max กระเป๋าของน้องแพทยกไปทั้งหมดกุญแจกระเป๋าบัตรต่างๆและอีกมากมายทำเป็นกระบวนการเลยงานนี้ขอให้เวรกรรมนำสนองมันไวๆเด้อสาธุบักสาดซัวนี่ก็จะเป็นข้อความโพสต์ระบายความในใจของคุณแม็กพิธีกรปากหวานนะคะพี่น้องสำหรับเหตุการณ์ปล้นหรือว่าขโมยของหลังเวทีก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยค่ะอย่างล่าสุดก็ของบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเนาะค่ะที่มีโจรได้เข้าไปอ่าลักของเช่นเดียวกันเนาะจังใดพี่น้องก็คอยต่อยกันสอดส่องดูแลเนาะค่ะสำหรับการไปเยี่ยมชมศิลปินในอนาคตด้านหลังเวทีก็อยากให้อ่าทุกวงหรือว่าหัวหน้าวงเนาะอ่าซอยกันคัดกรองให้มากกว่านี้หรือว่าจะเป็นการติดกล้องวงจรปิดเพราะว่าทุกคนก็เข้าไปบางเทื่อบางที่ก็บ่มีการคัดกรองก็จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้บ่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนาะเพราะว่ากลุ่มคนทำงานศิลปินแดนเซอร์คอนวอยหรือว่าไผก็แล้วแต่เนาะที่อยู่ในวงเพิ่นก็บ่เกิดความสบายใจหรอกค่ะพี่น้องค่ะบางทีเราทำงานอยู่กับโจรกับสิ่งที่มันมองบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าอันตรายมากๆก็เป็นการเสียขวัญแล้วก็กำลังใจ รวมไปถึงชุมชนหมู่บ้านนั้นๆที่ไปทำการแสดงก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องขอให้ตามตัวคนร้ายได้โดยเร็วนะคะแล้วก็ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าศิลปินนักร้องทุกคนก็เสียขวัญแล้วก็กำลังใจในการทำงานเช่นเดียวกันอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีสากรแล้วพอกันในคลิปต่อไปแอดมินจะขออนุญาตหยิบยกคลิปบางช่วงบางตอนเนาะในเหตุการณ์สำหรับการตามล่าตามหาโจรแล้วก็ผู้พบเห็นเหตุการณ์เนาะได้เล่าให้ฟังขออนุญาตบางคลิปบางช่วงบางตอนนะคะขอบคุณค่ะ
ของแพทก็มีคนกระนอนฝอหย่อนทั้งสองอืมแต่ละ
แต่นอนหลับ แต่ไม่หรอกของหนูอ่ะเข้าไปไม่ได้หรอกเพราะว่าหนูนอนเต็มเลยหนูก็นอน
ของพี่เปิดบักย่างกวางอ่ะบ่ได้แอมผ้าม่านพร้อมมื้อนี่นะอีกล้องก็นอน
อันเป็นยังไงก็ว่าเรียนไปฮอดเธอไปฮอดก่อนฉันหรือฉันไปฮอดก่อนเธอ
ไปหอดใส่
ฮอดหุ่นฟังหุ่น
ฟ้าวมันบอเป็นคนเห็น ของน้องแพทไม่ไม่ได้อะไรคืนเลย ของน้องแพทนะไม่ดีว่าของแพทโทรศัพท์ไม่หาย แต่ว่ากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์แพทไม่หาย แต่ว่ากระเป๋าตังค์กุญแจรถทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด
กระเป๋าตังค์ไว้สัมภาษณ์แล้ว
กุญแจรถพร้อมทั้งหาก
วันนี้ไม่เอาตังค์ไว้เยอะ
ตังค์ไม่เยอะแต่ปัจจัยหลักคือตอนนี้คือกุญแจรถอยู่ในนั้น
กุญแจรถกับ ไอแพด
แมน
ไอไออะไรบัตร
ใช่ โอ้มันกลับไปยากแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจมาตรวจก่อนนะครับ ตอนนี้คือนั่นพอได้ รถของนาราแนนนะครับ แจ้งความไปแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปถามข่าวน้องแพทก่อนนะครับ มันเกิดกลางดึกพี่น้องเอ้ยจนว่าผมมีกำลังใจสิล่ำ